สูงสูงกี่ตัว
สบายดีมื้อนี้มาพบกับฮงจาอีกแล้วมื้อนี้ฮงจาสิมากินข้าวกับ ตำบักหุ่งโอ้ยหลายอย่างอะไรเนี่ยโอ้ยมีหลายอย่างมีหลายอย่าง มีหลายอย่างเนาะ มีแต่คนสวยๆงามๆเลยอ่ะ
ซุปบะเขือเบิดแล้ว
สูบบักเขือเบิดแล้วนะ แต่หากะกินนะ มีหลายอย่างมีสมผักนำมี ปลาหมึก แต่ก็มีอหยังน่ะอัน ว่าบ่เป็น
ปลาทู
ปลาทู
ปลาทูหอม
ข้าวนำกัน
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อ ห้องพี่น้องเลยนะห้องพี่น้องเนี่ย
อ๋อเออเออเอาเออจ้า
แตงแซ่บแต่
ปลาแดกตอนยังไงปลาแดกไหม มาเลือกปลาแดก
กินแล้วมั้งอ่ะ เรารีบ
ของมันแล้ว ต้มเกลือ
เรากินได้แค่นั้นไง
มันเป็นบ่ได้ ยำบ่ได้ เที่ยวฮะ
คือบุกว่าบดถวยนึงนะ ของอ่อน
แม่ ลาบไม่ได้ต้มจะไปซื้อปลา โอ้ยคือมันไม่ดีเลย มันกับก้อย
แซ่บแซ่บ
เอานั่นใส่
แก้ว
มะเขือเทศกับพ่อมะเขือเทศกับข้ามพ่อข้าม
ชมบ่
นี่ละมันน้ำพวง
หลายอย่างหลายแนวเลย
แล้วอย่างเรา คนโลกอีกสัก
ไม่อยาก
กินสมกินหมูเลย
ชม แล้วมันโดนเสียคุก
ขันใส่สมหลายอย่างจะใส่อย่างละหลายใส่อย่างละน้อย
อีก
คือลูกบอ
เดี๋ยว อากาศ ไปซุปเปอร์บางบ่
ลูกดูสิ
เออ
ยัดใส่
แซ่บแซ่บ
มันเนี่ยมันมีเพียผ้ามันหนึ่งปลา ย่ายมันหนึ่งปลาไปนะกระทาสิบักเล็ดบักกันปัวมันเอาสุดโตบักง่ายหนึ่งปลาคอ เสีย มาพี่น้องมากินหนึ่งปลาเนาะ บักมันกับปากเป็นเนาะอะไรนะ
อืม
ปัวเพียผ้า
ปลาทูเค็มปลาทูเค็ม
ปลาทูหอม
อ๋อปลาทูหอมเลยปลาทูเค็ม
ดูมันดูมันดูมัน
<laughs> ปลาทูมัน
อืม
ว่าผิดว่าผิด
ทั้งมันทั้งหอมดิจะอันไหนเนาะ
อืม
เค็มและหอมและมัน
เค็มแล้วก็หอมแล้วก็มัน
เขา
อ๋อใช้หลายกว่า
หอมดีป่ะ
กินเหล็ก
หลาย
กินเหล็กนั่งกินอะไรกิน เขาเรากินไม่ได้
เรารีบงานเราเด้
ก้อยก็ได้ซื้อปลามาก้อย
ฮะ
เรารีบงานเรางานเราไม่ได้รีบแล้ว
มากินข้าว ตำห่วง
ลวก
ลาบหัวเขียว
ลาบหมูเขียว
ซื้อปลานิ่นมาก้อย
ลาบหมูเขียวพยเดียวลาบหมูเขียว
ลาบหัวเขียว
ลาบหัวเขียวนั่นก็ลาบหัวเขียวคือกัน
เออ บ้านเขาเลยเขาจะถามเกี่ยวกันยังเขาเรียก ขาไก่เขียวที่เรียกว่าคนกระบูเนาะเฮ้ยตำหมูหุง ตำหุงยังมาเรียกนะเพราะว่าไก่มันก็บ่เขียวนะไก่ไข่ดำนะ
อยู่หลายคนม่วน อยู่หลายคนม่วนอยู่หมองเฮ็ดงานอยู่หลายคนม่วนเลย
แต่เขามักหยอกกันเนาะ ปิ้งตำหมูหุงยังไม่เรียกตำหมูหุง ตำปิ้งปลาน้ำมันเฮาแซ่บๆเลยตำยังไม่เรียกหกโมงทุ่มนึงก็จะตำ ปิ้งปลาเนาะสุดยอด เขาไล่มองมันยังเหมือนแรกไหมแม่เขาไก่มาปิ้งเธอสองมีหีบโอ๊ยเป็นแสบตำบักหุ่งบอบ
อืม
สุดยอด อะไรมองมาใหม่ๆปลา
ปลาอย่างปลาเขาที่ไทย
แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บหลาย
ปลาขาวไปให้ปลาข้างแดงไหม
อืม
ปลาคุล่ามันจะปลาหลัก
ปลาคุล่ามไว้สลา
ปิ้งท่าเกลือไหมเขาเก็บไปเลยเด้ปลาเก็บออก
เออปิ้งอยู่ห่วยก็ได้กัน
ปลาหางแดงปลาไทย
ปลาคุล่ามมาลา
เขาอะไรมองยังมาเรียกจะนอนเนี่ยเขาออกไปแล้วเนี่ยอะไรมอง หาพวกนี้แล้วเขาขึ้นมาโอ้ยได้ติดเด้งเด้งปลา นี่ก็เสียบคนละบาทเนาะ เนาะก็เขา
แซ่บเบิดบ้านเฮา
เออก็ขอบ้านเฮาเสียบเบิดของใหม่ๆ
แม่น
ปลาหุ้งว่าซ้ำนี่ก็แซ่บบ่ขมเลยบ่ขมพอ
แม่น บ่คมแซ่บ
หน่อย
ว่าแต่มันหน่อยโพด
แล้วก็พักกันมาเกษตรเด้
เออแต่มันหน่อยโพดเออ
เขาก็เจอคู่
ปลากำลังมาสี่ม้วน มาหลายเนี่ย
ผ่าน
ที่ม่วนกับที่ร้อย
ยังดีกว่าบ่มี
ผ่านยัง
ปลา
มันจ่อ
พืชวางไง
มันจ่อ
อ๋อ
มาถามเขาส่งบิลแล้วว่ามีงานต่ออีกบ่
อื มีครับข้ากำลังมาสี่ม้วน
ตอนไหนไม่รู้
คือว่า 12คือบางหัน ได้ดีใจ
12มันก็แบ่งให้ อีกเจ้านึงคือกันคนละครึ่งกับมาหลายเมื่อกี้มันกันคนละครึ่งได้ ดีบ่ดีเขาได้หลายกว่ามัน
ได้หลายก้อนแล้วมันไปพูด 8เนาะ
เออได้มันได้8 มันเฮาได้ 12
เขาได้ 12
มันโดนมันเฮ็ด
ก็บ่มีแนวเฮ็ด
บ่คือวัดจันทร์พุ่นล่ะ ว่าเขาแบ่งหลายคนเนาะเขาก็ต้องรอเขา เอียก็สุดท้ายได้สีขาวบ่สีดำ <laughs> สีเหลือง
แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาสิสั่ง
เหลืองสุดท้าย เมียน้อย
แล้วแต่เขาสิสั่ง
เมียน้อยสีสุดท้ายได้สีดำ <laughs> บ้านเฮานี่ส่วนมากได้สีดำเด้อหลายกว่า <laughs> สีขาวก็สีหาหน่อยเด้อหายากที่จะได้
ได้อะ
เฮ็ดงานมานี่ว่า มันรุ่นนะนะเอาสีใดมามา
นะ
<laughs> มันมาหอดสีดำโอ้ยดำเบิดเฮือนพัดลมก็ดำคนก็ดำ
ดำเบิดนะ
หนวดหนวดเอื้อยไหมเอื้อยปิดปากตอนนั้นเนาะไอ้พ่อเราจะปิดเขาเอื้อยมันมีแต่เข้าแล้วบ่ปิดเลย
เขาไปกินน้ำเนี่ยเขาเปิด
เราปิดเขาคู่มือเลยไอ้พ่อหัวขวนปีมีเข้า
อ๋อ
ไปหาปิดปากตาปิดปากมามันสิมากองอยู่หมองนี่ไหม เต็มเลยสีดำ
อนุมีมา
บ่อันนี้มันบ่ได้เฮ็ดเรื่องสีดำบ่ได้โพ
เดี๋ยวก็ได้ลองดอกเดี๋ยวก็มาวันจันทร์ พันโต
ดำแท้ดิ ดำหมดเฮือนพัดลมกระดำ โอ้ยในเฮ็ดบ่ายให้เป็นเมียน้อยครับ <laughs> เมียน้อยเลยสีดำ
เพราะว่าบ่เอาของมันเมื่อกี้ บายมันก็ เอาสีดำไปมันเลย เหนียวเลย
ตาดีเขาว่า ถ้าพ่อมันจะวัยรุ่นเขาจะสีดำให้ <laughs> รุ่นเดียวคนเฒ่าเขาสีขาวให้ ภาวนาพากันอันโจกันเนาะโอ้ยจะได้สีอื่นเด้
ต้องบอก นอกจากสิบอกว่า เนี่ยลูกมันเอาตัวนี้หน่อยไม่กู เพราะว่าสีนี่เขาบ่รู้เขาก็บ่รู้เขาไปเอางานโรงงานมา
อืม
ถ้ามันตายโดยเฮียนมัน
หนวดปลาหมึกได้เนาะ หนวดปลาหมึกกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง
พอไปแม่นมันมีอยู่พอกินเลยเนาะ
อืม
เพื่อจะเบิ่งเข้า
เบิ่ง
เบิดประเทศ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นายกประยุทธ์แน่กับเบิ่ง เพิ่นก็มี TikTok แล้วนี่นายก
บอกให้เขาเปิดกล้องมันเหรอ
มันก็เข้าช่อง YouTube เปิดเบิ่งฟังหนังฟังเพลงมันก็สิมีอันนี้ขึ้นมา ประยุทธ์ก็เบิ่ง
เนี่ย รักเพื่อนไปตลาดอยู่
แดด
โอ้ยมันบดแล้วบ่าย 3แล้ว
ประยุทธ์ก็เฮ็ด YouTube เพิ่นสิอวยพรนะเพิ่นบ่มีคลิป TikTok
ซื้อปลาไปหันหนึ่งบ่ค่ะมื้ออื่นให้ไปเรียมักไว้มื้อแลง มื้อหนึ่งมื้ออื่น
มันก็ยังว่ามาแรงสิซื้อมาไว้ทั้งต้มหัว
เอาก็มื้ออื่นหนึ่งปลานิ่นแหม
มื้ออื่นก็หนึ่งออกเจ็ดเลยบาทติดต่อกันสองมื้อ
ไปซื้อมาหมักไว้เอาหมักไว้ค่อยแซ่บ
เอามื้ออื่นหนึ่ง
เอียบ
เออนั่นเลยเนี่ยมักคืนเนาะมักไว้มื้อแลง ไปตลาดซื้อไว้จะมักไว้มื้ออื่น
ตำกระเทียมหัวหอมตำข่าซื้อคลุกไว้
เออแม่น เดี๋ยวคน ซื้อค้างยังมาใส่ป่ะแม่ไปตลาดป่ะ
กับมะฮุ่ง
ไปก็ไป
แล้วก็จอดถ่ายอยู่แล้วนี่เด็กว่างงานนั่นน่ะรถลงไป
กาดดอก
แล้วเราก็จะถามก่อนอยู่ตลาดว่าไม่ได้ไปตลาดบ่หรอ ปวดขาบ่หันไป
ผักกาดดอก
หืม
นี่ผักกาด
ดอกหอม
ผัก
ดอก
กวางตุ้งนั่นดอกเหลืองนั่น
กาดนี่บ่
หนึ่งแบบบกกุ้งหนึ่งมื้อนั่นน่ะบ่ได้กินคาอ่อนอิหยังเขาเอิ้น
โอ้ค่ะมันมีบ่ตลาด
พวกที่เขาปอกแล้ว
เออ
ตลาดเล่าบืนสิมี
นั่นแหละหนึ่งแบบนั่นแหละเสียบ
เออมื้อถ้าไปตลาดลาดเถอะเนาะ
เบิด
ไปมื้ออื่นก็ไป
เขาซื้อปลาหมื่นมาไว้เขาก็ไปตลาดมื้ออื่นไปซื้อผัก
มันใส่ผัก
มื้อนี้เขาซื้อปลามื้อนี้ไปซื้อผักแม่ โอเคตอนเช้า
พวกกินข้าวก็กิน
มานั่งทารถอยู่นี่เด้อกูไปหากินบ่เห็นก็เลย
พวกเฮ็ดงานก็เฮ็ด
น้องผู้ใดไปตื่นก่อนหมู่
ผู้เฮ็ดงานก็มี ผู้กินข้าวก็กินข้าวไป
ผู้ใดสิตื่นก่อนหมู่
หนูเลยจะตื่นก่อนแม่จะมัน
แม่ตัว
โอ้ไปของตัวเลย
หนูก็สิกวนห้องคู่ห้องไว้ก่อน หนูก็สิลงมา
งานเล็กพี่น้องงานเล็ก ข้าวกินข้าวเฮ็ด
กาดดอก
พากินข้าวไปตลาด
ผักกาดดอกแล้วก็ขิง แล้วก็ดอกหอม แซ่บ
พักบรรเทาตัวแห่งแสบกว่าพักกรุงเทพเนาะเก็บมาแต่บ้านใหม่ๆเออมื้อถ้าก็ไปซื้อผักมันถ้าไปซื้อปลาก่อน ปลามาเหลือไปมื้อ
จำบักหุ่งหลาย
ซื้อผักตลาดเล่าเนาะ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามของจานะไม่เด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายสบายดี
เออ อะไรล่ะสมอง